และแล้วเทศกาลที่หลายๆคนรอคอยก็ได้มาถึง นั่นก็คือเทศกาลคริสต์มาส ถึงยังไงก็ตามนะครับ ไม่ว่าวันคริสต์มาสที่จะมาถึงนี้เนี่ยจะเป็นวันที่สำคัญ และเต็มไปด้วยความสุขมากมายแค่ไหนก็ตาม วันนี้ผมจะมานำเสนอมุมมองอีกด้านหนึ่งนะครับว่าทำไมเราถึงไม่ควรที่จะฉลองวันคริสต์มาส เริ่มจาก สาม เหตุผลร้ายแรงที่คุณไม่ควรที่จะฉลองวันคริสต์มาส เหตุผลข้อแรกนะฮะ ของเซลล์มันเยอะมากครับ ถ้าหากว่าคุณฉลองอะไรในวันนี้เนี่ย คุณอาจจะหมดตัวได้นะฮะ ผลข้อที่สองครับ ถ้าคุณฉลองวันนี้ แฟนของคุณก็จะทวงของขวัญ แต่ถ้าคุณไม่ฉลอง คุณก็บอกแฟนไปได้เลยครับว่าคุณน่ะไม่ฉลอง เพราะฉะนั้นมาทวงของขวัญวันนี้มันไม่ได้ เหตุผลข้อที่สามนะครับ ถ้าหากว่าคุณไม่ฉลองวันนี้ คุณจะไม่ต้องไปเสี่ยงพบกับความโศกเศร้า เมื่อคุณจับฉลากและไม่ได้ของขวัญที่ต้องการ หรือเมื่อคุณได้ของขวัญที่ไม่ถูกใจเมื่อคุณแลกของขวัญ นี่คือสามเหตุผลร้ายแรงครับ ที่เราไม่ควรจะฉลองวันคริสต์มาส จริงจังมากนะครับ นี่ผมจริงจังมากเลยนะครับเนี่ย <laughs> พูดเล่นนะฮะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ว่าประเด็นของวันคริสต์มาสเนี่ยยังเป็นที่ถกเถียงอยู่ท่ามกลางคริสเตียนว่าเราควรจะฉลองหรือไม่ควรจะฉลองดี และนี่คือสามเหตุผลครับที่เราไม่ควรฉลองวันคริสต์มาส เหตุผลแรกนะครับ วันคริสต์มาสเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากลัทธินอกศาสนา เดิมทีแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเนี่ยเป็นวันที่ถูกใช้เพื่อนมัสการเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ที่ชื่อว่ามิทรา แต่ได้ถูกประกาศให้เปลี่ยนมาเป็นวันคริสต์มาสเพื่อพระเยซู ในศตวรรษที่สี่ โดยจักรพรรดิคอนสแตนติน และประเด็นก็เลยมีอยู่ว่าในเมื่อวันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นวันที่มีต้นตอมาจากคริสเตียนตั้งแต่แรก แล้วเราจะฉลองกันทำไม นอกจากนั้นนะครับยังมีต้นกำเนิดมาจากการบูชาเทพองค์อื่นอีกด้วย ซึ่งพระเจ้าเนี่ยได้บอกเอาไว้แล้วนะครับในธรรมบัญญัติว่าอย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกจากเรา ถ้าหากว่าเราฉลองวันนี้เนี่ยเราก็กำลังมีส่วนในการที่จะบูชาเทพองค์นั้นด้วย นี่คือเหตุผลข้อแรก ซึ่งเราจะมาดูกันครับว่าเหตุผลข้อนี้เนี่ยสมเหตุสมผลหรือเปล่า ซึ่งผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยคิดตามผมไปนะครับ บนโลกนี้ในปี สองพันยี่สิบ มีประชากรอยู่ประมาณ เจ็ดจุดแปด พันล้านคน ถ้าหากว่าเราเอาจำนวนประชากรหารด้วยจำนวนวันของปี ซึ่งสูงสุดก็จะมี สามร้อยหกสิบหก วันนะครับ เมื่อหารออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้จำนวนประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้าน ตอนนี้เรามีคนอยู่ สามร้อยหกสิบหก กลุ่มกลุ่มละ ยี่สิบเอ็ด ล้านคนเลยนะครับ คำถามของผมก็คือว่าถ้าหากว่าคนแต่ละกลุ่มนี้ซึ่งไม่ใช่กลุ่มเล็กๆนะครับ ได้ตัดสินใจใช้วันทุกๆวันในหนึ่งปี ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม จัดเทศกาลในการนมัสการเทพแต่ละองค์ หรือพระเจ้าแต่ละองค์หรืออะไรก็ตามครับที่ไม่ใช่พระเจ้าของคริสเตียนหรือพระเยซูเลยเนี่ย คริสเตียนจะหยุดฉลองทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยไหมครับ ถ้าหากว่าวันที่หนึ่งมกราคมเข้าไปบูชาธอร์ วันที่สองบูชาโลกี วันที่สามบูชาฮัมดอล วันที่สี่บูชาธานอส วันที่ห้าบูชา กัปตันอเมริกาหรือหรือใครก็ได้นะครับเราจะให้นี่เป็นเหตุผลที่จะหยุดเทศกาลรื่นเริงในพระเจ้าของเราหรือเปล่าครับหลายๆครั้งเวลาที่ผมได้ยินว่าคนใช้เหตุผลนี้ในการที่จะไม่ฉลองคริสต์มาสเนี่ยผมรู้สึกว่าเราอาจจะกำลังลืมอะไรไปบางอย่างหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยวันเวลาเดือนปีต่างๆเนี่ยถูกสร้างโดยพระเจ้ามาตั้งแต่แรกครับเพราะฉะนั้นเราอย่าให้การกระทำของมนุษย์มาล้มล้างการกระทำของพระเจ้า หนึ่งก็คือการที่พระเจ้าเนี่ยได้สร้างโลกไว้และได้กำหนดระบบวันเวลาหรือฤดูกาลเอาไว้เพราะฉะนั้นนะครับวันแต่ละวันในหนึ่งปีหรือในทุกๆปีเนี่ยมันเป็นของพระเจ้ามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเป็นสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยได้สร้างขึ้นมาให้เราและผมไม่เห็นความเสียหายอะไรนะครับในการที่เราจะเอาวันสักวันหนึ่งเนี่ยมาเฉลิมฉลองด้วยกันถึงงานที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าได้ทำให้เรานั่นคือการที่พระเจ้าเนี่ยได้ลงมารับสภาพเป็นมนุษย์แบบเบาะมาใช้ชีวิตอย่างบริสุทธิ์และก็รับโทษเหมือนกับคนที่เป็นอาชญากรระดับโลกหรือพูดง่ายๆก็คือว่ามาใช้ชีวิตอย่างไม่มีความบาปแต่ตายเหมือนคนที่มีความบาปมากที่สุดเพื่อที่คุณและผมจะได้ไม่ต้องรับโทษบาปและนี่เป็นสิ่งที่น่ายินดีมากนะครับผม และผมก็คิดว่าเราจะไปยินดีอะไรวันไหนเนี่ยรวมถึงวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมด้วยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดเหตุผลข้อที่สองที่คุณไม่ควรที่จะฉลองวันคริสต์มาสนั่นก็คือในพระคัมภีร์นะครับในพระคัมภีร์นะฮะมันไม่มีมันไม่มีคำสั่งหรือคำสอนไว้เลยว่าคุณเนี่ยจะต้องมาฉลองวันเกิดของพระเยซูหรืออะไรอย่างนี้นะ อ่านพระคัมภีร์บ้างหรือเปล่าโอ้โหที่ฉลองกันทุกวันเนี่ยแต่ถึงยังไงก็ตามนะครับคุณรู้หรือเปล่าครับว่า ชีวิตประจำวันของเราแต่ละอย่างเนี่ยเราก็กำลังทำหลายอย่างที่พระคัมภีร์เนี่ย ไม่ได้บอกให้ทำยกตัวอย่างเช่นการถูสบู่นะครับพระคัมภีร์เนี่ยไม่เคยมีบอกไว้เลยว่าเราเนี่ยอาบน้ำแล้วเราต้องถูสบู่สระผมต้องใช้แชมพู คือพูดถึงเรื่องการสระผมไว้ หรือเปล่านะไม่แน่ใจ หรือว่าเวลาที่แปรงฟันเนี่ยต้องใช้ยาสีฟันนะครับ <laughs> แต่ว่านี่ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่นะครับและก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยหรือมากกว่านั้นนะครับพระคัมภีร์ก็ไม่เคยบอกให้เรามาฉลองวันครบรอบแต่งงานหรือวันอะไรก็ตามครับที่เราฉลองกันตั้งแต่สองพันสิบมาเนี่ย วันแต่ละวันเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับพระคัมภีร์เลยนะฮะ <laughs> ยุคก่อนนี่จริงๆแล้วมีนะยุคคนยิวอะไรพวกนี้ก็จะมีวันหยุดวันเทศกาลอะไรต่างๆว่าไปนะครับไปอ่านในพระคัมภีร์เอาเองนะการที่เรามาบอกว่าพระคัมภีร์เนี่ยไม่ได้มีคำสั่งหรือคำสอนไว้ให้ทำเพราะฉะนั้นเราไม่ควรทำผมว่ามันก็อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลอะไรขนาดนั้นนะครับพูดง่ายๆเลยก็คือว่าชีวิตเราเนี่ยเราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ครับตราบใดก็ตามที่ไม่ได้ขัดกับแนวทางหรือว่าเส้นทางที่พระเจ้าเนี่ยอยากให้เราเดินหรือพูดในมุมที่ง่ายไปกว่านั้นอีกก็คือว่าถ้าหากว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่ความบาปเนี่ยก็ผมก็ไม่ได้เห็นว่ามันจะมีความเสียหายอะไรทั้งสิ้นนะครับผมอีกหนึ่งข้อสำคัญก็คือว่าครอบครัวไหนหรือใครเขาจะไปชื่นชมยินดีรื่นเริงในพระเจ้าเมื่อไหร่วันไหนที่ไหน เอาจริงๆมันก็เป็นเรื่องของเขาอะครับ เพียงแค่ว่าอย่างน้อยๆนะครับคริสต์มาสในตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่เอื้อกับการที่เราจะมาชื่นชมยินดีหรือได้มาพบปะครอบครัวแล้วก็รื่นเริงในพระเจ้ากันได้มากขึ้นเพราะมันมีทั้งของลดราคามีทั้งวันหยุดมีทั้งต้นคริสต์มาสสวยๆตามห้างแล้วก็มีอะไรต่างๆนานามากมายเพราะฉะนั้นนะฮะถือเป็นโอกาสที่เหมาะในการฉลองมากครับผม แล้วก็พระคัมภีร์ยังบอกไว้อีกครับว่าให้เราร่วมชื่นชมยินดีกับคนที่ชื่นชมยินดีให้เราร่วมไว้ทุกข์กับคนที่กำลังไว้ทุกข์นะครับผม เพราะฉะนั้นนะฮะอย่าเป็น party pooper นะฮะอย่าไปทำลายความสนุกอย่าไปทำลายเทศกาลอะไรของใครโดยไม่จำเป็นนะครับผม เหตุผลข้อที่สาม พระเยซูไม่ได้เกิดในวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมด้วยซ้ำ นั่นจะมาฉลองกันทำไม จริงหรือเปล่าครับที่พระเยซูเนี่ยไม่ได้เกิดในวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมจริงนะครับในพระคัมภีร์นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าจักรพรรดิเนี่ยได้มีการประกาศนะครับให้ประชาชนเนี่ยไปจดทะเบียนสำมะโนครัวหรือพูดง่ายๆคืออารมณ์เหมือนกับ ลงทะเบียนบ้านไว้อะครับเพื่อที่จะง่ายต่อการเก็บภาษีแล้วก็การเกณฑ์ทหารหรืออะไรต่างๆว่าไปนะฮะก็เป็นการอัปเดตระบบทางการเมืองนะฮะซึ่งสมัยนั้นนะครับไม่มี คิว อาร์ Code ให้สแกนหรือไม่มีระบบออนไลน์แล้วก็คนแต่ละคนเนี่ยก็ต้องเดินทางไกลเป็นเดือนเลยครับเพื่อที่จะไปจดทะเบียนสำมะโนครัวและไม่มีรถเบนซ์หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ให้ขับนะครับก็ต้องขี่อูฐขี่ม้าขี่ลาขี่หมาขี่เต่าขี่อะไรก็ตามนะครับขี่ไปเพื่อที่จะไปลงทะเบียนและอีกอย่างนึงนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าในช่วงที่พระเยซูกำลังจะเกิดเนี่ยมีคนเลี้ยงแกะครับออกมากลางทุ่งเพื่อพาน้องแกะมาเดินเล่นหรือมาทำอะไรก็ตามนะฮะไม่รู้เหมือนกันครับไม่ได้เขียนไว้แต่ว่าการเดินทางไกลและการที่คนเลี้ยงแกะจะนำแกะออกมาเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเด็ดขาดครับจะไม่เกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวเพราะมันหนาวมากนะฮะ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าในเดือนธันวาเนี่ยมันจะเป็นฤดูหนาวแม้แต่กรุงเทพวันที่ผมถ่ายอยู่วันนี้เนี่ยมันยังหนาวเลยครับเพราะฉะนั้นการเดินทางไกลหรือการพาน้องแกะออกมากลางทุ่งในตอนกลางคืนเนี่ยเป็นเรื่องที่จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับผมเอาแค่สองเหตุผลง่ายๆนี้เนี่ยเราก็แทบจะสรุปได้แล้วครับว่าพระเยซูนะครับไม่ได้เกิดในช่วงเดือนธันวาอย่างแน่นอนจริงๆแล้วเนี่ยข้อสังเกตหรือเหตุผลที่ผมให้ไปกับสองเหตุผลแรกเนี่ยมันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกๆคนก็คือว่าประเด็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราควรจะฉลองหรือไม่ควรจะฉลองวันคริสต์มาสจริงๆแล้วเนี่ยเราจะไปฉลองอะไรวันไหนยิ่งถ้าเราฉลองเพื่อเป็นสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเนี่ยถือเป็นสิ่งที่ดีครับไม่ว่าเราจะทำมันในวันไหนก็ตามนะฮะคือทำวันไหนก็ได้ไม่ต้องเป็นยี่สิบห้าธันวาคมก็ได้แต่ว่า สำหรับคริสเตียนแล้วนะครับมันก็ไม่ได้เกี่ยวว่าเราจะฉลองหรือไม่ฉลองแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะฉลองยังไงมากกว่าการฉลองนี้ทำให้เราได้คิดถึงพระเยซูบ้างหรือเปล่าได้คิดถึงสิ่งที่พระเยซูได้ทำให้เราบ้างหรือเปล่าแน่นอนครับว่าการฉลองเนี่ยเราจะมานั่งฟังเทศนาหรือมาดูละครพระเยซูอะไรตลอดมันก็คงไม่ใช่นะฮะ <laughs> จะจะร้องจะเต้นจะกินจะจะจะแต่งตัวจะจับรางวัลจะอะไรก็ทำไปครับ <laughs> สิ่งเหล่านี้มันมีได้อยู่แล้วครับมันคืองานฉลองมันคืองานแห่งความสุขนะครับแต่ถึงยังไงก็ตามครับไหนๆก็เป็นวันคริสต์มาสทั้งทีนะเราก็ให้พระเยซูเนี่ยมาร่วมจอยปาร์ตี้กับเราด้วยก็จะดีกว่านะครับและแม้ว่าวันคริสต์มาสจะเต็มไปด้วยของเซลล์จะเต็มไปด้วยไฟ สวยๆ ที่เที่ยวบางสถาบันอาจจะมีวันหยุดให้หรืออะไรก็ตามเนี่ย แต่ศูนย์กลางของวันคริสต์มาสจริงๆแล้วมันก็คือพระเยซูครับ พระเยซูคือพระเจ้าที่ได้ลงมาในสภาพมนุษย์ มารับสภาพแบบเบาะ มารับสภาพอ่อนแอ แทนที่จะลงมาเป็นนักการเมืองมาเป็นทหารชั้นผู้ใหญ่หรือมาเป็นใครก็ตามที่มีอำนาจ กลับลงมาเป็นแค่ลูกช่างไม้ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งใช้ชีวิตอย่างไม่มีความบาปแต่ตายเหมือนคนที่มีความบาปมากที่สุด มาเป็นพระเจ้าที่ลงมาในสภาพมนุษย์ มาอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยมนุษย์ที่อยากจะเป็นพระเจ้า มารับโทษบาปเพื่อที่คุณและผมจะได้ไม่ต้องรับโทษบาป นี่แหละครับคือความหมายของวันคริสต์มาส ถึงยังไงก็ตามนะครับ ไม่ว่าคุณจะฉลองหรือไม่ฉลองในวันคริสต์มาสนี้ แต่ผมก็อยากจะขอให้ความรักสันติสุขและพระพรของพระเจ้าเนี่ยอยู่กับคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นปีนี้หรือปีไหนและขอให้ทุกๆคนมีความสุขในวันคริสต์มาสและในวันปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง พระเจ้าอวยพรครับผม บ๊ายบาย